โห ดูช่อง มายมิ้น and เดอะแก๊ง ดีกว่า ดูคลิปสายร็อก วี เอส สายหวานดีกว่า ดูแนวนอนเนี่ยแหละ สายร็อก น่าเบื่อจัง จบแล้วเนี่ย ดูอะไรต่อดี ฮะ คลิปคลิปนี้ก็สนุกนี่ แต่จบไวจัง โห นี่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไปให้น้องเล่นดีกว่า น้องก็คงจะชอบดู YouTube นะ โห นี่หนึ่งชั่วโมงแล้วนี่น้อง อ่ะ พี่เอาไปให้ พี่เอามาให้เล่นแล้ว
เอาไปเล่นในห้องดีกว่า พี่บอกว่าหนึ่งชั่วโมงกว่าละ โห ดูช่องมายมิ้น and เดอะแก๊งดีกว่า หืม เอาช่อง เอาคลิปไหนดีนะ เออ คลิปนี้ดีกว่า
นี่น้องนี่มันห้าสิบสี่นาทีแล้วนะ ออกไปออกไปเล่น Pop It กัน
โอเคค่ะพี่ เดี๋ยวหนูพักโทรศัพท์ก่อนก็ได้ค่ะ ไปเล่นคนอีกกัน
เดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ไปให้คุณแม่ก่อนนะ น้องเอา Post-it มาด้วยสิ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
อืม โอเคขอบคุณจ้า นี่น้องไปนอนไปนอนเล่นอยู่ตรงที่นอนคุณแม่กัน ไปน้องไปเล่นไปเล่นที่นอนคุณแม่กันได้ยินไหมเนี่ย
โอเคค่ะพี่ไปเล่นที่นอนคุณแม่กัน คลิปนี้สอนให้รู้ว่า ถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว
ถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว ให้แบ่งปันกันเล่นคนละหนึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะ แม้แต่จะถึงหนึ่งชั่วโมงก็แบ่งให้พี่เล่นได้ใช่ไหมคะ ถ้ามีน้องกับพี่ ห้ามทะเลาะกันเด็ดขาดนะคะ ถ้ามีเครื่องเดียวก็แบ่งปันกันเล่นนะคะ ห้ามทะเลาะกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะว่าอยากให้ทำอะไร
บ๊ายบา
บ๊ายบาย ปิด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 
ย ไปเชี่ยว